เราขออนุญาต ซักถามจอดหรือว่าหากสงสัยก็ขออนุญาตตรวจนิดนึงแล้วก็บอกว่าวันนี้ทางอำเภอโดยนายอำเภอนะครับได้นำมา ปฏิบัติอ้างนายอำเภอไปเลยนะครับว่านายอำเภอมาคุมเองก็ขออนุญาต ในความไม่สะดวกนะครับแล้วก็แต่ถ้า มีการต้องควบคุมจับกุมหรือมีเหตุเกี่ยวข้องหรือมีพิรุธให้แจ้งในรายกลุ่มนะครับก็จะจัดกำลังหน่วยที่ ในส่วน การถอนกำลัง นัดหมายเวลา
เมื่อเสร็จสิ้นภาร
ก็ โอเคครับก็คงจะ ชัดเจนในภารกิจนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ประสบผลสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็
ถามเลยว่ามีใครอยู่
ใครอยู่ไหมครับ ใครอยู่บ่ ใครอยู่บ่
ประตูเปิด
ไปเหรอ ฮะ ลุกมา ให้มึงลุกขึ้นมาเดินดีๆนะเดินขึ้นมาดีๆลุก ลุกกูไหวลุก ลุกขึ้น เดินไปนู่น
ปฏิบัติการสลายกระท่อมบันเทิง อันนี้นี่มาได้ออกมาตรงนี้
เอามือไว้บนหัว
เอามือ
นอนลง นอนลง นอนลง
ไม่มีครับ
ยาอยู่ไหน
ไม่มีครับ
ยาอยู่ไหน
ลอยน้ำอยู่เว้ย เอามือไว้ไขว้หลัง ข้างนึง ข้างนึงมา
ทัดมึงอะ เนี่ยดิ้นดิดิ้นมันยิ่งเจ็บ
อืม